สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะฮะจากคลิปที่ลงไปเมื่อเช้าก็มีนะฮะหลายๆท่านคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากให้พี่เสือรีวิวคอนโดที่กรุงเทพ นะให้ชมหน่อยนะฮะ คลิปนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่จะ นำพาทุกท่านนะฮะ มาบุก บ้านน้อยๆนะห้องน้อยๆนะฮะของเสือพาไปนะฮะอยู่แถวย่านบางกะปินะครับผมนะฮะอยู่ที่ชั้นที่ 21 นะฮะซึ่งระบบรักษาความปลอดภัยก็ค่อนข้างหนาแน่นนะฮะ คีย์การ์ดเนี่ยนะจะไปได้เฉพาะชั้นส่วนตัวของตัวเองนะฮะแล้วก็ ชั้นที่เป็นส่วนกลางเท่านั้นนะครับผม มาถึงแล้วนะชั้นที่ 21 นะครับ วิวก็จะประมาณนี้นะฮะ อ่ะนะครับ เข้าไปในห้องกันเลยนะฮะ แต่แนว <laughs> อาจจะดูรกๆหน่อยนะฮะทุกคนเพ้ราะว่าไม่ค่อยได้อยู่นั่นเองนะฮะ
มาในห้องแล ว
เป็นเวลาเกือบ3 ปีแล้วที่ไปอยู่ที่ นะกับลุงพลนะครับผม
ตะแนว
นี่นะฮะผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับนะครับผมนะฮะ ตั้งเอาไว้เวลา ไลฟ์สดนะฮะ ก็จะมีทีวีนะฮะ นี่ก็ <laughs> นี่คืออุปกรณ์นะฮะในการขายน้ำสมุนไพรนะฮะถ้าใครจำได้เนาะนะพี่เสือก่อนที่จะ นะไปอยู่กับลุงเนี่ยนะพี่เสือก็ขายน้ำสมุนไพรมาก่อนนะฮะนี่ก็ห้องครัวนะฮะ ก็จะมีตู้เย็นนะฮะอันนี้คือของสะสม <laughs> เป็นของชอบของพี่เสือนะฮะเป็นแก้วน้ำเหยือกน้ำนะฮะที่ได้จาก แลกคูปองเอ่ยแลกซื้อเอ่ยได้ของแถมมาเอ่ยนะฮะเก็บไว้หมดเลยนะชอบมากนะแก้วน้ำเหยือกน้ำนะ <laughs> เรามีเตาไฟฟ้านะครับผม เป็นห้องครัวเล็กๆนะฮะ ซึ่งพี่เสือทาสีเองนี่ก็คือแก้วน้ำนะฮะที่เหลือตั้งแต่สมัยขายน้ำสมุนไพรนะฮะ ยังเก็บเอาไว้อยู่นะฮะเสียดายนะครับผม <coughs> นะฮะนี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะฮะ กระจกบานใหญ่แต่งตัวนะครับอ่ะไปดู ในส่วนของห้องน้ำกันนะครับผม จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางโครงการก็นะแถมมาให้เกือบทุกอย่างนะพี่เสือซื้อเองไม่กี่อย่างเองนะครับผม กระจกนะก็บานใหญ่มากนะในห้องน้ำนะฮะ ตกแต่งนะตามสไตล์หนุ่มโสดนะฮะทุกคน สีก็จะออกแนว ขาวฟ้านะครับ นี่ก็ ห้องชักโครกนะฮะ นี่ก็ผนังนะฮะที่ติดกับห้องครัวตะกี้นี่เองนะครับผม อ่ะนะครับ ปิดห้องน้ำก่อนนะฮะ เราไปดูตรงไหนต่อ ไปดูห้องนอนนะฮะทุกคน ห้องที่ซื้อนะฮะจะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะครับผมซึ่งเป็น ฝั่งที่เห็นพระอาทิตย์ตกดินนะพี่เสือก็ชอบนะฮะชอบ แสงสีนะฮะทุกคน <laughs> บางคนก็บอกชอบฝั่งทิศตะวันออกนะจะได้ไม่ร้อนนะฮะ แต่พี่เสือชอบแสงสีนะเราจะเห็นนะยามค่ำคืนที่เห็นไฟ ระยิบระยับวิบวับวิบวับนะฮะ จากยอดตึกต่างๆนะครับผมแล้วก็ มองเห็นสนามกีฬาด้วยนะฮะราชมังคลากีฬาสถานนะเวลามีคอนเสิร์ตนะฮะไฟจากสนามกีฬาก็นะ ส่องมาถึงนะข้างหน้าต่างคอนโดเลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เราก็มีนะรถไฟฟ้าด้วยนะครับผม สายอะไรนะสายสีเหลืองใช่ไหมฮะ น้องเก๊กฮวยนะครับ เปิดให้บริการแล้วนะตอนนี้ มองเห็นห้างเดอะมอลล์นะครับมองเห็นนี่นะสถานีรถไฟฟ้านะฮะ ลำสาลีอินเตอร์เชนนะครับผม นะแล้วในอนาคตก็จะมีสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ ผ่านนะครับหน้าคอนโดเลยนะครับก็เท่ากับว่าจะขึ้นรถไฟฟ้าBTS นะฮะหรือรถไฟฟ้าใต้ดินก็ได้นะฮะ ข้างหลังก็เป็นระเบียงเล็กๆนะฮะซึ่งสามารถตากผ้าได้นะสำหรับ หนุ่มโสดก็จะพอดีนะฮะ ซักทีหนึ่งก็ไม่ได้เยอะมากอะไรนะครับ นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้าที่อยู่ในห้องนะอันนี้ใครเนี่ย <laughs> น้องชายนะ <laughs> หุ่นนี้ไม่มีอีกแล้ว เอ้ย เห็นรูปเก่าๆเลยนึกถึงสมัยหุ่นผอมๆ <laughs> ก็ เรียบง่ายนะทุกคนครับ อ้าวนั่นไงรถไฟฟ้าน้องเก๊กฮวยนะฮะน้องเก๊กฮวยวิ่งมาแล้วนะครับผม นะฮะมาดูในส่วนของเตียงนอนนะทุกคนนะ ที่นอนเนี่ยนะฮะเป็นที่นอนที่ ไม่เคยบอกใครเลยว่าซื้อมาเท่าไหร่นะโดยเฉพาะคุณแม่นะฮะ แต่วันนี้เห็นทีต้องบอกแล้วนะครับทุกคนนะฮะไหนๆก็ไหนๆนั้นผ่านมา10 ปีแล้วนะฮะ <laughs> นะฮะ ที่นอนนี่นอนดีนอนนุ่มเด้งดึงนี่นะครับผมนะฮะ แล้วเขารับประกันตลอดชีวิตเลยทุกคนตลอดชีวิตการใช้งานนะฮะ นะฮะทำไมถึงรับประกันได้ดีขนาดนี้มาดูที่ราคานะฮะ <laughs> นี่ก็เป็นมุมโปรดอีกมุมหนึ่งนะฮะโซฟานะครับ นี่ก็แพงเหมือนกันนะซื้อมา 19,000 นะ <laughs> อ่ะต่อไปจะพานะฮะไป ที่ชั้นล่างนะฮะที่เป็นชั้นสระว่ายน้ำนะครับผม นะซึ่งก็วิวสวยมากนะฮะว่ายน้ำไปชมวิวไปนะครับมองเห็นตึกโน้นตึกนี้ที่อยู่ นะรายล้อมนะฮะรายล้อมนะครับ เป็นสระที่นะค่อนข้างกว้างนะฮะ ไปต่อที่ ห้อง fitness room นะห้องออกกำลังกายนะครับผมซึ่ง ใช้บริการน้อยที่สุดเลยนะไม่คุ้มค่าเลยนะทุกคนนะฮะ อย่าว่าแต่พี่เสือเลยนะฮะคนอื่นๆที่อยู่ที่นี่ก็เหมือนกันนะไม่ค่อยมีคนออกกำลังกายเท่าไหร่นะ <laughs> บางทีนะผ่านไปชั่วโมงหนึ่งนะอยู่กัน 2-3 คนเองนะฮะ นั่นนะฮะคือตอนซื้อเนี่ยอยากได้ อะไรนะสระว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำไหมมีห้องฟิตเนสไหมมีห้องโน่นนี่ไหมแต่พอถึงเวลาไปอยู่แล้วก็ ไม่ค่อยได้ใช้นะทุกคน วิ่ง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 เข้าไปนะฮะ มาลองยกน้ำหนักดูบ้างนะฮะเอาระดับพี่เสือต้อง นะ40 กิโลนะเอ้ายกยก ยก เอ้า ไม่ไหวนะฮะ นะเห็นที่จะเหมาะกับ5 กิโลมากกว่านะอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ นะฮะขนาด5 กิโลยังไม่รอดนะ ที่นี่ก็ยังมีห้องซาวน่าด้วยนะผม นะเท่าที่พี่เสือเคยเห็นก็เป็นชาวต่างชาตินะฮะจะมาใช้บริการนะฮะ คนไทยก็อย่างที่รู้นะฮะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ คือคอนโดเนี้ยชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะนะฮะต่อไปก็จะพา ขึ้นไปที่ชั้นสวนนะฮะที่อยู่ที่ดาดฟ้านะทุกคน สวนจะมีทั้งหมด3ชั้นนะฮะชั้น3 6 3 7 3 8 3 9 4 ชั้นนะฮะสวนลอยฟ้าเนี่ยนะครับจะเริ่มที่ชั้น36นะฮะ นี่นะฮะ บรรยากาศสวนลอยฟ้านะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะฝั่งนี้คือฝั่งทิศ ตะวันออกนะครับผม เดินขึ้นไปต่อนะฮะที่ชั้น37นะฮะ วิวถ่ายรูปค่อนข้างดีนะฮะใครที่ นะฮะเคยมาที่นี่จะเห็นว่าโอ้โหนะจุดถ่ายรูปเนี่ยเยอะมากนะฮะ นี่ก็เป็น มุมที่ชอบมายืน Act Art Smart Dog นะฮะ แอคเข้าไปแอคเข้าไปนะเสือพาไปนะฮะ ไม่รู้จะแอคอะไรนักหนาไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ นะครับ นะวิวนี้ก็จะเป็นฝั่งทิศตะวันตกนะฮะ ตอนเย็นในลมพัดแรงดีมากเลยนะทุกคนนะครับ ลมพัดเย็นๆนะฮะบางทีเวลาเครียดๆเบื่อๆนะก็จะนะขึ้นไปที่สวนนะฮะ นั่งคิด เดินเล่น ทำโน่นทำนี่ไปนะครับ หลายครั้งเนี่ยนะฮะก็จะแอบเอานะฮะ สิงสารสัตว์ขึ้นไปด้วยนะฮะกระป๋องหนึ่ง <laughs> นานๆทีแต่ต้องเป็นตอนมืดๆแล้วนะฮะ เพราะเขาห้ามนะทุกคนนะครับ นี่ก็นะเดินขึ้นไปที่ชั้น38นะครับ39นะฮะ เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปนะฮะ ท้องฟ้านะเริ่มมืดครึ้มนะเพราะว่าใกล้จะนะ6 โมงเย็นแล้วนะฮะ อากาศ คล้ายๆฝนจะตกนะทุกคน อ่ะนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ชั้น39แล้วนะครับ นี่นะฝั่งทิศตะวันออกนะ ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยจะมองเห็น สนามบินสุวรรณภูมินะฮะเห็นไฟที่ตรง หอบังคับการบินด้วยนะทุกคนเห็นชัดมากนะมองเห็นมอเตอร์เวย์นะฮะไฟมอเตอร์เวย์เนี่ยยาวเหยียดนะสุดลูกหูลูกตานะ นี่รถที่วิ่งอยู่นะข้างล่าง คันกระจึ้งนึงนะ คือพี่เสือนี่เป็นคนชอบความสูงนะทุกคนนะฮะ ก็เลยนะเลือก นะซื้อคอนโดที่ นะอาคารสูงๆนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะฮะขอบคุณสำหรับการ นะดูโฆษณาให้นะครับผมอย่าลืมสินค้าบริษัทมอนโอมโฮมซับจำกัดนะฮะทีพีสกินทีพีคอฟฟี่ซีบัคทอมพลัสเบต้ากลูแคนทีพีโกโก้เสื้อโปโลนะแล้วเสื้อหลายรุ่นนะน่ารักน่ารัก 092 794 7526 สวัสดีครับ